ฝึกหายใจเข้าเก็บลมนะคะ เตรียมตัวค่ะ หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออกแฟบเลย พัก หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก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  ท้องแฟบเลย พัก เก่งหน้าท้องนะ หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก ไหวไหม เหนื่อยป่ะ ไหวนะ
ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ
ใช่สิ 4 วินี่
<laughs>
<laughs> เต็มตัว ขออีก5 ครั้ง หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก หายใจเข้า ท้องป่อง ค้างไว้ กลั้นนะลูก หายใจออก ให้ท้องแฟบเลย พัก หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก เอามือจับท้องไว้ด้วยจะได้รู้นะ เวลาหายใจเข้าท้องป่องไหม เอาใหม่ อีก2 ครั้งค่ะ หายใจเข้า ค้างไว้ อึ๊บ หายใจออก แฟบเลย พัก หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก เมื่อกี้ครูเห็นหนูหายใจเข้าแล้วท้องแฟบอ่ะ เอาใหม่ หายใจเข้าให้ท้องป่องนะ อันนั้นมันคือกางเกงเธอใช่ไหมที่มันยื่นมา <laughs> ว้าย
พุงค่ะ เมื่อเช้าเพิ่งไปฟิตเนสมา
<laughs> โอเค เอามือจับตรงนี้ไว้เลย ให้มัน ให้มันรู้สึกว่าท้องมันป่องออกมานะ ต้องพยายามนะลูก เต็มตัว หายใจเข้าท้องป่อง ค้างไว้ หายใจออก พัก <laughs> หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พักอีกทีเดียว หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก โอเค ไหวนะ4 วิกลับไปซ้อมนะลูก
ค่ะ